กลางดึกของคืนวันที่ 10 ธันวาคม 2499 ได้เกิดเหตุปล้นขึ้นที่บ้านของ นางเสียมเง็กแซ่โซ บ้านเลขที่ 4 หมู่ที่ 5 บางแค อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี โจรได้ยิงปืน 5 นัดเบิกฤกษ์โจรก่อนที่จะเข้าปล้น แล้วก็รัว 5 นัด ดับนางเสียมเง็กเจ้าของทรัพย์ พลทหารประสานกลิ่นบัวแห่งกรมทหารราบที่ 11 ซึ่งนางเสียมเง็กชวนมานอนเป็นเพื่อน เปิดมุ้งออกมาก็เลยถูกยิงดับคามุ้ง ส่วนนายประดิษฐ์กลิ่นบัว น้องชายของพลทหารประสาน นอนตัวสั่นอยู่ในมุ้ง โดนแค่บาดเจ็บสาหัส และเมื่อเก็บกวาดทรัพย์สินแล้ว โจรยังได้ยิงปืนอีก 5 นัดก่อนล่าถอย เป็นการอำลาวิญญาณของเจ้าทรัพย์ ตำรวจได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุได้พบปลอกกระสุนปืนยาวบาเรต้า ที่ตำรวจเองก็ใช้ตกอยู่เกลื่อน ประกอบกับพฤติกรรมของโจรที่ยิงอย่างโหดเหี้ยมทีละ 5 นัด จึงได้ลงความเห็นได้ทันทีว่า โจรร้ายคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกเสียจาก เสือจำเรียงปางมณี ซึ่งเขาได้ปล้นแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว อย่าว่าแต่ตำรวจจะรู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ชาวบ้านที่อยู่ในย่านเสือจำเรียงปล้น ต่างก็รู้กันดีว่าการกระทำเช่นนี้ต้องเป็นเสือจำเรียงแน่ๆ และก็เคยท้าทายกฎหมายด้วยการประกาศชื่อหลังการปล้นมาหลายครั้งแล้ว ชาวบ้านจึงได้รู้จักเขาในชื่อเสือเรียง รุ่งขึ้น หนังสือพิมพ์พากันพาดหัวข่าวการปล้นบ้านของนางเสียมเง็กที่บางแคนี้อย่างเอิกเกริก และให้ฉายาเสือเรียงอย่างพร้อมเพรียงกันว่า ขุนโจร5 นัด แม้เสือเรียงจะปล้นมาหลายครั้งจนชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ชาวบ้าน แต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจที่จะปราบปราม ต่อเมื่อหนังสือพิมพ์พากันประโคมข่าวครึกโครม และยังลงข่าวติดต่อกันอีกหลายวัน เลยทำให้ตำรวจนั่งไม่ติด โดยเฉพาะจอมอัศวิน พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจผู้ให้คำขวัญลูกน้องไว้ว่า ไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ รู้สึกว่าตำรวจถูกโจรสบประมาทจึงได้สั่งการให้ตำรวจ4สถานีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุรวมกันรับผิดชอบจับขุนโจร5 นัด จำเรียงปางมณีให้ได้ ไม่ว่าจะจับเป็นหรือว่าจับตาย ตำรวจสน.บางขุนเทียนสน.ท่าข้าม สน.หลักสองและสน.ภาษีเจริญ ได้ส่งสายสืบออกแกะรอยหาขุนโจร5 นัด ทุกแห่งที่สงสัยว่าจะเป็นที่หลบซ่อน โดยเฉพาะบ้านพ่อแม่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแต่แล้วก็ไม่เจอแม้เงา จนกระทั่ง2 สัปดาห์ได้ผ่านไป สายสืบจึงได้เบาะแสว่า เสือเรียงได้หลบไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางสวนลึก เลขที่ 5 ตำบลหัวกระบืออำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี ซึ่งก็เป็นบ้านของนายเชื้อ นางผูก ลือเฉย ญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยอยู่ในวัยเด็ก ในความโหดเหี้ยมและความแม่นยำเป็นกิตติศัพท์ของเสือเรียงที่ตำรวจขยาดไม่อยากจะยุ่งด้วย แต่เมื่ออตร.บัญชาการมาเช่นนี้ก็จำใจต้องบอกกล่าวกับทั้ง4สถานีที่ได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบร่วมกัน ในการจับเสือเรียงครั้งนี้จึงมีตำรวจยกกันไปกว่า100คน โอบล้อมตั้งแต่กลางดึก รอจนรุ่งสว่างจะคืบคลานเข้าไป สิบตำรวจเอกปลอดจันงาม มือปราบวัย 42 ของสน.บางขุนเทียนเจ้าของท้องที่นำหน้า จนเห็นตัวเสือเรียงและเสือสิริสงวนพันธ์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ได้ร่วมปล้นมาด้วยกัน ห่างไปประมาณ10 เมตร กำลังจะออกเดินทางเพื่อย้ายที่ซ่อน สิบตำรวจเอกปลอดจึงจ้องรีวอลเวอร์คู่มือเข้าหาพร้อมกับร้องสั่งให้วางอาวุธ ในทันใดนั้น บาเรตต้าที่สะพายอยู่บนบ่าของเสือเรียง ก็ได้ถูกตวัดข้อมืออย่างรวดเร็วและรัวตอบกลับมา5 นัด ทำให้วิญญาณของสิบตำรวจเอกมือปราบ ออกจากร่างในทันที จากนั้นตำรวจที่ตามมาก็สาดกระสุนเข้าใส่จุดนั้น อย่างชนิดที่ว่าหูดับตับไหม้ ซึ่งก็มีเสียงปืนตอบออกมาเป็นระยะ ร้อยตำรวจเอกวุฒิจำปีรัตน์สน.ท่าข้ามคลานเข้าไปด้านหลังของคุณโจรด้วยความระมัดระวัง ก้มหัวติดพื้นดินเพราะกลัวว่าจะโดนกระสุนปืนของตำรวจด้วยกันเอง จนกระทั่งได้เห็นเงาตะคุ่มของขุนโจร ที่กำลังพุ่งความสนใจยิงต่อสู้กับตำรวจ สารวัตรวุฒิจึงได้เล็งปืนคู่มือเข้าสู่เป้า แต่ยังไม่ทันจะลั่นไก สัญชาตญาณโจรทำให้เสือเรียง ได้ตวัดบาเรตต้ารัวมาด้านหลัง สารวัตรมือปราบร้องโอ๊ยหงายผลึง กระสุนนัดหนึ่งเจาะต้นแขนขวาจนกระดูกหัก ชอนไปทะลุปอดและตุงอยู่ที่เยื่อหุ้มหัวใจ ลูกน้องต้องได้ช่วยกันลากออกไปหามส่งโรงพยาบาล ตำรวจทั้งร้อยไม่กล้าที่จะผลีผลามบุกเข้าไปรอจนสว่างให้เห็นกันจะจะ จึงเข้าเคลียร์พื้นที่ก็ได้พบแต่รอยเลือดเป็นทาง ไปจนถึงคลองหัวกระบือ ส่วนตัวเสือเรียงและสมุนได้ล่องฝ่าวงล้อมของตำรวจทั้งร้อยไปได้อย่างกระปีศาจ ในการยกตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแค่2คนทั้งยังกลับถูกโจรปราบทำให้เก้าอี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีของพันตำรวจเอกโพธิ์อำไพวิทย์ร้อนขึ้นมาในทันที จึงได้เร่งระดมมือปราบระลอกใหม่ ออกล่าขุนโจร5 นัดให้ได้ เมื่อสายสืบได้เบาะแสมาว่า เสือเรียงได้หลบซ่อนตัวอยู่ที่ใด กองทัพตำรวจพร้อมอาวุธครบมือก็จะยกไปล้อมเช่นนี้ทุกครั้ง และก็ได้ใช้ยุทธวิธีต่างๆเช่น ล้อมไว้ให้อดข้าว เพราะการบุกเข้าไปถึงตัวโจรทำให้ตำรวจ ต้องเสียชีวิตคนแล้วคนเล่า ขนาดว่าพลตำรวจบุญปลูกมงคล จากสน.ท่าข้ามย่องเข้าไปพบเสือเรียง นอนคว่ำเหยียดยาวอยู่ใต้ต้นโพริมหนองน้ำที่บางหว้า ห่างไปประมาณ15 เมตร แค่เหยียบใบไม้แห้งดังแกรกเดียว บาเรต้าที่นอนกอดอยู่ ก็ถูกตวัดเข้าแสกหน้าพอดี สิบตำรวจเอกเจียมพุ่มพวงแห่งสน.เดียวกัน อ้อมเข้าไปข้างหลัง ห่างไปในราว20 เมตร เสือเรียงก็รู้ตัวเอี้ยวคอหันมายิงด้วยคอ9 มม.เข้าที่หัวเช่นเดียวกัน สิบตำรวจเอกสว่างอนันต์สุคน เห็นเพื่อนถูกยิงไปต่อหน้าจึงได้ยกบาเรต้าขึ้นจะยิงแต่ก็ช้าไป ขุนโจรได้กราดบาเรต้าไปรอบทิศ ถูกสิบตำรวจเอกสว่างหงายหลัง ขุนโจรกระโจนออกจากที่กำบังและคว้าเอาบาเรต้าในมือของสิบตำรวจเอกสว่างไปด้วย ร้อยตำรวจตรีมนูนพฤทธิ์ซึ่งได้หมกตัวเงียบอยู่ในป่าริมหนองน้ำได้เห็นขุนโจรถือบาเรต้าและสะพายไว้บนบ่าอีกกระบอก ทั้งยังมีคอ9 มม.เหน็บอยู่ที่เอวด้วย เฉียดเข้ามาใกล้ที่นายตำรวจหนุ่มซุ่มอยู่ จึงได้เหนี่ยวไกปืนจนหมดลูกโม่6 นัดแต่ก็ไม่ระคายผิวขุนโจร คงเดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดี นายตำรวจหนุ่มให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ ขณะที่พาสิบตำรวจเอกสว่างไปโรงพยาบาลว่า กระสุนผมหมดก็เลยต้องกระโจนลงน้ำดำน้ำหนีแทบขาดใจ ร้อยตำรวจโทพินิจโชติวงศ์แห่งสน.บางขุนเทียน ซึ่งเผชิญหน้าขุนโจรในระยะประมาณ30 เมตรให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เหมือนกันว่า มันเดินออกไปในที่โล่งพวกเราระดมยิงเท่าไหร่มันก็ไม่โต้ตอบ แถมยังตะโกนอีกว่า ยิงมาเลยยิงมาเลย ไม่รู้ว่าลูกปืนของเราเป็นอะไรจึงไม่เจาะเข้าร่างมัน ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ หลวงพ่อเต๋คงทองแห่งวัดสามงามนครปฐม เกจิอาจารย์ที่กำลังดังสุดๆอยู่ในขณะนั้น ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ จนได้พาดหัวกันเอิกเกริกว่า หลวงพ่อเต๋เผยเสือเรียงหายตัวได้ ข่าวที่ประโคมกันว่าเสือเรียงมีปาฏิหาริย์เช่นนี้ก็ยิ่งทำให้ตำรวจเสียขวัญจนไม่อยากที่จะออกไปปราบ จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีผู้ผ่านศึกสงครามและปราบปรามกบฏอย่างโชกโชนมาแล้วได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เรียกพันตำรวจโทเจริญบุญยประพูดรองผู้บังคับการนครบาลธนบุรีซึ่งรับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการปราบปรามขุนโจรห้านัดเข้ารายงานและให้ความเห็นว่าการยกตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแบบนี้ไม่น่าจะได้ผล จึงได้สั่งให้พลตำรวจเอกเผ่าใช้วิธีเจรจาให้มอบตัวจะดีกว่า แผนการของนายกรัฐมนตรีนี้ทำให้มีนายตำรวจไปพบนายอุ่มปางมณีพ่อของเสือเรียง จะรับไปพบพลตำรวจเอกเผ่า แต่ว่านายอุ่มส่งนางทิมแม่ของเสือเรียงไปแทน กลับไม่ได้พบพลตำรวจเอกเผ่าซึ่งติดราชการ ได้พบแต่พลตำรวจตรีจำเนียรวาสนะสมสิทธิ์ซึ่งนายอุ่มได้เปิดเผยกับนักข่าวว่า พลตำรวจเอกเผ่าจะให้เสือเรียงรับใช้ใกล้ชิด อย่างที่มีเสือร้ายบางคนเข้ารับราชการจนได้เป็นนายตำรวจมือปราบไปหลายคนแล้ว เขาบอกว่าท่านเผ่าจะเอาเป็นมือปืนประจำตัวผมก็ลองให้เมียไปพบแต่กลับไม่ได้พบกับท่านเผ่าอีก เลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า นายอุ่มได้บอกกับนักข่าว ส่วนนางทิมบอกว่า รับปากกับพลตำรวจตรีจำเนียนแล้วว่าจะไปเจรจากับลูกชาย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ตัวเขาเองเราเป็นเพียงพ่อแม่ถ้าเห็นดีก็สนับสนุนถ้าไม่ดีก็ห้ามไว้ นางทิมบอก หลังจากนั้นไม่นานพลตำรวจตรีเยื้อนประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมกรมตำรวจ พร้อมด้วยตำรวจอีกหลายคนต้องไปนั่งตบยุงอยู่ที่บางบัวทอง ตั้งแต่หัวค่ำจนสว่าง ของคืนวันพุธที่3กุมภาพันธ์ปี 2500 เมื่อเสือเรียงติดต่อว่าจะมอบตัวแต่ก็ไม่ได้พบ วันที่16กุมภาพันธ์ต่อมา พันตำรวจเอกโพธิ์อัมภัยวิทย์ไปลอยเรืออยู่ที่คลองบางไผ่หน้าวัดโมลีบางบัวทองในตอนบ่าย เลยเวลานัดไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่เห็นเสือเรียงโผล่หน้ามา ใครคนหนึ่งในกลุ่มตำรวจจึงร้องขึ้นว่า เราเจอแผนหลอกเข้าอีกแล้ว เสือเรียงยอมรับข้อเสนอของตำรวจให้มอบตัว หลอกให้ตำรวจตายใจเลิกการปิดล้อมซึ่งก็ทำให้เขาได้ใช้โอกาสนี้หนีออกจากวงล้อมของตำรวจไปได้ ตำรวจหาข่าวอยู่นานจนได้รู้ว่า เสือเรียงไปซ่องสุมสมุนกลุ่มใหม่อยู่ในสวนลึกแถวพระประแดงสมุทรปราการ ซึ่งก็มีลูกประดู่หนีคดีมาหลบซ่อนอยู่แถวนี้และเข้าร่วมกับเขาด้วย ขณะที่ตำรวจไปตามหาเสือเรียงแถวพระประแดงขุนโจรห้านัด ก็ย้อนกลับมาที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีถิ่นเดิมของพ่อแม่ เพื่อที่จะชำระแค้นนายกลิ่นงามแชล่ม พี่เมียที่ไม่ยอมแบ่งมรดกให้นางคล้อยภรรยาของขุนโจร ศึกในครั้งนี้ นายกลิ่นรู้ตัวก่อนเลยเตรียมรับมือเต็มที่ เสือเรียงได้ถูกยิงบาดเจ็บและลูกน้องคนหนึ่งต้องสังเวยชีวิตคาลานบ้านนายกลิ่น ขุนโจร ได้หลบไปซ่อนตัวรักษาแผลอยู่ที่ตำบลศาลาธรรมศพ ตลิ่งชันธนบุรี ความจริงเสือเรียงเคยก่ออาชญากรรมมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วในตอนนั้น พ่อแม่ได้ย้ายจากบางเชือกหนังอำเภอตลิ่งชัน บ้านเกิดของเขาไปอยู่ที่บางแม่นาคอำเภอบางใหญ่นนทบุรี แต่จำเรียงไม่ได้ย้ายไปด้วยต้องไปช่วยนายจิ๋วหรือเฉยซึ่งเป็นญาติกัน ทำงานสารพัดรวมทั้งเลี้ยงควายตั้งแต่อายุ15จนกระทั่งเป็นหนุ่มก็เกิดความรักกับสาวลูกกำพร้าที่ได้อาศัยอยู่กับยาย พอยายรู้ว่าคนที่มาติดพันหลานเป็นแค่เด็กเลี้ยงควายก็กีดกันห้ามไม่ให้หลานสาวติดต่อด้วย และได้ด่าว่าประณามต่างๆนานายิ่งเมื่อรู้ว่า หลานสาวปันใจแอบไปพบ ยายก็ตามไปด่าว่าอย่างหนัก จนจำเรียงนั้นระงับอารมณ์ไม่ไหว โดดเข้าคว้าปืนยิงยายของสาวคนรักตาย จำเรียงปางมณีได้ถูกตัดสินจำคุกในวัย 23 ฐานฆ่าคนตายถึง 20 ปี แต่ติดอยู่ได้เพียง 7 ปีก็พ้นโทษออกมา อยู่กับพ่อแม่ที่บางแม่นาค ทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งจนมีฐานะ มีเมีย2 คนและมีลูกถึง8 คนในการที่ต้องหาเลี้ยงเมีย2ลูก8ทำให้ฐานะจำเรียงนั้นฝืดเคือง จึงหารายได้พิเศษด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขาย และก็เป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้อย่างไม่เลว แม้จะมีตำรวจแวะเวียนมาชิมฟรีกันบ่อยก็ตาม แต่ก็มีพลตำรวจ2พี่น้องของสถานีภูธรอำเภอบางใหญ่ซึ่งสองสิงห์ไม่กินกันมาก่อนแวะมาชิมเสร็จก็จับด้วย ทำให้จำเรียงต้องขึ้นโรงพักเสียค่าปรับ ทั้งตำรวจสองพี่น้องก็จองล้างจองผลาญบ่อยขึ้น จนจำเรียงเสียค่าปรับไม่ไหว แม้จะยอมยกมือไหว้ขอความกรุณาแล้วก็ยังไม่ยอมเลิก ทางออกของจำเรียงในเรื่องนี้ก็คือตัดสินใจจับปืนอีกครั้งดักซุ่มยิงตำรวจคู่อริ แต่ทว่ากลับพลาด ตำรวจคนที่จำเรียงยิงอาการปางตาย กลับกลายเป็นตำรวจคนข้างบ้านที่รักใคร่กันดี จำเรียงอุ้มเหยื่อที่ยิงผิดตัวมาส่งให้ญาติช่วยพาส่งโรงพยาบาล แล้วก็ล่องหนออกจากบางแม่นาง มาหลบอยู่ที่บ้านญาติในเขตบางขุนเทียนและเมื่อรายได้เลี้ยงตัวในช่วงนี้ไม่มี จำเรียงจึงร่วมกับสิริสงวนพันธ์ญาติผู้น้องออกลักเล็กขโมยน้อย จนถึงขั้นจี้ปล้นเลี้ยงอาชีพและเข้าปล้นนางเสียมเง็กแซ่โซจนเป็นข่าวที่โด่งดังก็เพื่อที่จะชำระแค้นที่นางเสียมเง็กโกง ไม่ยอมให้ไถ่คืนโฉนดมรดกร่วมกัน ของครอบครัวที่ยายของคนทั้งสองเอาไปจำนองกับนางเสียมเง็ก การติดตามไล่ล่าขุนโจรห้านัดของกองทัพตำรวจ หลังจากปล้นนางเสียมเง็กเป็นเวลาถึง5 เดือนกว่า สังเวยชีวิตมือปราบไปหลายคนก็ยังไม่สามารถพิชิตขุนโจรได้ คงจับตายได้แต่เสือสิริสงวนพันธ์ซึ่งภายหลังได้แยกตัวออกจากเสือเรียงหนีไปตามลำพัง วันที่ 16 เมษายน 2500 ร้อยตำรวจเอกวรดีเถลิงสุขผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการรายงานว่ามีผู้พบเห็นคนแปลกหน้าแถวบางพลีใหญ่สะพายปืนยาวและปืนสั้นที่เอวไปพักที่บ้านหลังหนึ่งริมคลองสำโรง แต่ได้ออกจากบ้านนั้นไปแล้ว จึงได้ส่งสายสืบไปหาข่าวก็ได้ความว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของอาจารย์ชล่อมหรือนายชล่อมกลัดบุปผา อาจารย์ทางศักดิ์อยู่ยงคงกระพัน ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่มากมายมีคนเข้าออกอยู่เป็นประจำอีกทั้ง ยังเป็นแหล่งมั่วสุมเล่นการพนันอีกด้วย จึงพาตำรวจไปล้อมกลางดึกเพื่อจะจับการพนัน ตำรวจเข้าล้อมบ้านหลังนั้นไว้ทั้งคืน รอที่จะบุกเข้าไปตอนสว่าง ตลอดคืนมีแสงไฟจุดอยู่ในบ้าน และมีเสียงคนพูดจากันตลอด จนถึงตี 5 เศษพอมีแสงรำไร ตำรวจจึงคืบคลานเข้าไปใกล้ ทันทีที่มีเสียงหมาเห่าตะเกียงในบ้านก็ดับลง ตำรวจจึงได้จู่โจมเข้าไป พบอาจารย์ชล่อมนั่งอยู่กับคนสองคนบอกว่าเป็นลูกศิษย์ แต่ตำรวจเห็นว่าตอนที่ไฟดับนั้นมีอีกคนหนึ่งโดดลงเรือพายหนีไป จึงตะโกนให้หยุด แต่ชายคนนั้นกลับจ้ำเรือหนี พลตำรวจพุ่มทิมเจริญวิ่งตามไปก็ถูกคนร้ายที่พายเรือยิงสกัดมาด้วยปืนสั้น จึงกระโดดเข้ายึดคณาเป็นที่กำบังยิงต่อไปด้วยปืนเล็กยาวรุ่นโบราณ คนร้ายได้กระโดดจากเรือขึ้นฝั่งห่างไปประมาณ20 วาก็ยึดคณาเป็นที่กำบังเช่นกัน และก็ได้ตอบโต้มาด้วยปืนรัวเป็นชุดพลตำรวจพุ่มพยายามยิงอย่างประหยัดเพราะทางสถานีในตอนนั้นจ่ายลูกปืนมาให้เพียง10 นัดเท่านั้น ในตอนหนึ่ง เสียงปืนของคนร้ายชะงักลง พลตำรวจพุ่มจึงชะเง้อหน้าขึ้นมอง เห็นหัวคนร้ายโผล่พ้นคันนาขึ้นมางึกงึกงักงัก เหมือนกำลังบรรจุลูกปืนใหม่ พลตำรวจพุ่มจึงได้เล็งปืนเล็กยาวโบราณไปที่จุดนั้นแล้วเหนี่ยวไกหนึ่งนัด จากนั้นก็รีบก้มหัวแอบคันนาเพราะคิดว่าคนร้ายต้องตอบโต้กลับมาอีกแน่ แต่ทว่าเสียงปืนจากคนร้ายเงียบหายไปจนน่าสงสัย พลตำรวจพุ่มจึงค่อยๆชะเง้อขึ้นดูก็ไม่เห็นคนร้ายที่บังคันนาอยู่ จึงได้ตัดสินใจจ้องปืน แล้วย่างสามขุมเข้าไป ก็ได้เห็นว่าคนร้ายนอนแน่นิ่งไปแล้ว มีแผลถูกยิงที่ท้ายทอยทะลุเบ้าตาสิ้นใจไปแล้ว ก็มองหน้าก็ไม่รู้จักว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจนกระทั่ง ร้อยตำรวจเอกวรดีวิ่งเข้ามาพลิกดูหน้าคนร้ายให้ชัดแล้วก็ร้องว่า เสือเรียงขุนโจรห้านัด พลตำรวจพุ่มเข่าอ่อนในทันทีและก็ได้บอกกับนักข่าวในภายหลังว่า ถ้ารู้ว่าเป็นเสือเรียง ผมก็ไม่กล้าวิ่งตามไปยิงแล้วทั้งฝีมือทั้งปืนผมสู้เขาไม่ได้เลย พลตำรวจพุ่มเป็นตำรวจมา17ปี มีชีวิตที่เรียบง่ายอบอุ่นอยู่กับเมียและลูก5คน ส่วนชีวิตราชการก็ไม่มีจุดด้อยจุดเด่น เลยได้กลายเป็นคนดังขึ้นมาในทันที มีความดีความชอบที่ทำให้ตำรวจทั้งกรมโล่งอก เขาได้รับรางวัลค่าหัวขุนโจรเป็นเงินถึง 5,000 บาทซึ่งพลตำรวจพุ่มบอกว่าจะเอาไปซื้อเรือให้ทางการเพราะสถานีภูธรอำเภอบางพลีอยู่ริมคลองแท้ๆแต่ไม่มีเรือใช้ ศพของขุนโจรห้านัดจำเรียงปางมณี นอนคุดคู้อยู่ข้างคันนา มือข้างหนึ่งยังจับบาเรต้าไว้แน่น อีกมือหนึ่งอยู่ในท่ากำลังจะดันแมกกาซีนลูกปืนชุดใหม่เข้า มีกระสุนเหลืออยู่ 22 นัด ปืนพกออโตเมติกคอลามา 9 มม. เหน็บอยู่ที่เอว อีกกระบอกมีกระสุนอยู่ 7 นัด บนหัวมีหวีผู้หญิงเสียบอยู่1อันพระเครื่อง 20 องค์ยังแขวนอยู่กับสร้อยที่คอเป็นพวง นี่คือจุดจบของขุนโจรน้ำกระเดื่องแห่งปี 2500 ที่ตำรวจยกกองทัพเป็นร้อยก็ยังปราบไม่ได้แต่ กลับมาพบจุดจบด้วยปืนโบราณของพลตำรวจที่ไม่รู้ว่า ตัวเองนั้นกำลังต่อสู้ตัวต่อตัวกับตัวขุนโจรห้านัดผู้เขย่ากรมตำรวจทั้งกรม จนนั่งกันไม่ติด